ฟู
ใช่
ฟูมากแล้วก็เป็นลอนตัว S นะครับทุกคนแล้วก็ผสมกับผมที่เสียด้วยเนี่ยครับเคย
ใช่
วางไฮไลท์หรือว่าทำสีมาก็จะฟุ้งฟูวันนี้เดี๋ยวช่างแว่นก็จะบำรุงผมแล้วก็จะมาเปลี่ยนทรงผมกันเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่อยากได้ประมาณไหนยังไงนะเดี๋ยวขอพูดอีกทีนึงครับ
สัก ประมาณว่าเราเป็นคนชอบผมด้วยแล้วก็บางทีชอบใส่ที่คาดผมหรือติดกิฟต์อะไรอย่างนี้เราก็ให้ช่างดูว่าผมเรามันจะไปทรงไหนได้อยากได้เหมือน
อ่า อ่า
wolf cut layer อะไรเหมือนกันนะคือเห็นข้างหลังก็ทุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่าอ่าอ่า อ่าได้ได้
จะปัดมาข้างหน้าก็มี layer อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ่าก็คือจะได้หมดเนาะข้างหลังก็มี layer ข้างหน้าก็มี layer เนาะ
ค่ะแต่ว่าความยาวก็ไม่เกี่ยงค่ะว่าผมมันไปได้แค่ไหนประมาณนั้น
แล้วก็จะเปลี่ยน ได้แต่อย่างน้อยก็คือต้องปิดกรอบหน้าตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่
เสยรวบมัดอะไรคือยังคงสามารถเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณเราเสยได้แล้ว
ได้เลยครับเป็นสภาพ บรรยากาศร้านของเราวันนี้นะครับเช้าวันศุกร์นะครับ พี่สาวมา
วันศุกร์สิ้นเดือน
เติมสีเดี๋ยวจะไปออกงานนะครับ
เป็นว่าที่แม่เจ้าสาว
นี่ใส่สี
แต่ทำผมก่อนเลยไปหาชุด
แล้วชุดยังไม่ได้เช่า
ยัง
ซื้อยาสีฟันเดนตี้
อันนี้ก็พาน้องเล็กกำลังบำรุงผมให้เวลาตัวทรีทเมนต์เขาทำงานกันนะครับ ก็จะพาชมบรรยากาศในร้านเล็กๆของเรานะครับทุกคนนี่
ร้านเล็กๆตรงไหน
มีแต่สาวๆน่ารักน่ารักทุกคนเลยเนี่ย
อุ่น
สาว50เอ้ยไม่ใช่มี50มี50อยู่คนสองคนที่เหลือไม่ใช่
3 คน50อยู่3 คน <laughs> คนเล็กยังไม่ถึง
กำลังจะตามไปค่ะ
ตามมันอยู่เมื่อก่อนไม่ได้ตาม
ทุกคนหนีไม่พ้นหรอกเดี๋ยวก็ตามมา
ยังไม่เคยคิดว่าจะ50เลย
ครบหมดผมดีดผมงอกผม <laughs> ครบทุกอย่าง
อันนี้ครั้งสุดท้ายตัดมานานแค่ไหนแล้วครับ
1 ปีพอดีค่ะ เมื่อก่อนบ๊อบสั้นเนาะบ๊อบสั้น
1 ปี
เราบอกว่าอยากให้หน้าเด็ก
มีทุกอย่างอยู่บนหัวเรา
ครบค่ะแล้วให้เล็กไปส่องผมใครไม่มีใครมีผมแบบเล็กเลยนะ
อืม
เบาไม่มีน้ำหนักแต่อยากโศก
อืม
มีลูกผม
อืม
ช็อตอ่ะ <laughs> ก็เลยคิดว่าเออเราคงต้องไปยืดโคนดัดปลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้อยากโศกเองเหรอคะไม่ได้ดัดใช่ไหมโอ้สวยอ่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ ผมเป็นแบบนี้
เออ
มันเลยไว้ผมยาวไม่ได้เราบางทีคนผมยาวเขาต้องตรงมีน้ำหนักเนาะ
พี่เห็นแต่คนเล็กพี่ไม่เห็นคนพี่
เหรอ
คนพี่ตอนมาโอ้โห
ขึ้น ของเล็กนี่คือยังเหยือด
แล้วยังไม่
อัน
ตรง
ได้ถ่าย
นี้ยัง
กว่านะ
รูปก่อนด้วยอ่ะ
ซอฟเออ
ลืมถ่ายรูปน้องเล็กเนาะก่อนมา
เออ
ความยาวถึงเท่าไหร่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พี่อาร์มันนี่
ช่างถ่ายไว้ช่างถ่ายไว้
อ๋อ
เดี๋ยวเราติดตามดู EP ของเรา
พี่อาร์มันวิ่งไอ้นี่ไงวิ่งอะไรเนาะวิ่ง
เราจะเป็นคนดังกันแล้ว เราจะเป็นดารา
ใช้
เออ
ไม่ต้อง
ตอนแรกเล็กมาว่าอุ๊ย ว่าจะไม่บอกเรามีช่องเดียว <laughs> โอ้ยเธอแต่พอนั่งคิดสมัยนี้เราต้องพึ่งพากันนะ
บอกเธอ ใช่ใช่ตอนนี้เราจะมากำหนดความยาวข้างหลังของน้องเล็กกันนะครับทุกคน โจทย์ก็คือ ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็มี layer ข้างหลังให้เป็นทุยๆแล้วก็ไล่ชั้นขึ้นมานะครับ
ต้องใช้เวลา
ตอนนี้ช่างแว่นก็จะกำหนด
ประมาณ 2 ชั่วโมงไม่เสร็จ
ประมาณนี้ก่อนนะครับ น้องเล็กก้มให้พี่แว่นโอเค
เราเดินสับไปก่อนเนาะเดินสับมากกว่านี้ นี่มันสีต้องดูติดตาม
ทรงนี้ก็คือจะมีทั้งเปรี้ยว มีทั้งหวาน มีครบรสเหมือนผมที่เขามีทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> คือถ้าสั้นเกินก็ไม่เข้า
ตอนที่อยู่ข้างล่างเราก็ หลับที่ยังเห็นองค์ท่านห่ม อาภรณ์สีขาวแล้วก็ ใช่ใช่แล้วเป็นช่วงที่พระเนตรสีพอดีด้วยนะก่อนมาที่นี่
แต่ของแว่นเนี่ยดีอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องออกนอกเหมือนถ่ายทำในสตู แล้วคอนเทนต์คือมาหา เขาเอามาให้เราทำคอนเทนต์เราไม่ มันไม่ได้งาน
อ่า
outdoor ไม่ใช่นะคนละแบบ
พอเรื่ององค์ เหมือนกับเศรษฐีนั่น
ดี แต่จะเจอโจทย์ แบบโจทย์ใหม่ๆตลอดเลย เพราะว่ากะโหลกศีรษะเส้นผมแต่ละคน่มา
ใช
ไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่งดูโดยเฉพาะเคสนี้คือแบบ <laughs>
หัวก็แบน ทำทรงอะไรก็ยาก
เออ
โอ้ยใครเอาทรงผมเล็กอยู่เนี่ยก็เรียกเซียนละ
ใช่
เมื่อก่อนเล็กทำเป็นมัคคุเทศก์นะคะอยู่พัทยาแหละเขาจะมีช่างประจำชื่อพี่น้อย
ครับ อืมอืม
เขาก็ จนตัดกับเขาจนเขาเลิกกิจการแล้ว
เออเออ
วันนั้นแม่ก็มาจากกรุงเทพแม่ก็ให้เลิก
อ่า
ดูม่วงเป็นคราบที่เหลืองๆที่ยังไม่ได้ทำไฮไลท์
อันนี้ก็ทำมา10 ปีแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะนอกจากตัดผมก็คือทำผมนี่แหละ
เล็กคิดว่าเขาย้ายไปกรุงเทพอ่ะคิดว่าเขาคงไม่เลิกแต่เขาเก่งมากเล็กพาคนที่บ้านไปกี่คนเนอะประทับใจทุกคนเนอะเขาเหมือนเขาเป็นช่างที่ดูเส้นผมเป็นดูระยะดีดดูอะไร
<laughs> ไม่เลิกอ่ะ อ่า เออ เออเออ อ่าเออเออ
สุดยอดอ่ะ
ประสบการณ์น่าจะแบบ
อายุเยอะแล้วค่ะเขาเป็นแบบ อืมเขาเรียกอะไรนะผู้ชายเรียบร้อยอะค่ะ
อ่า
เหมือนเกย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบผู้ชายเรียบร้อยน่ารัก
อืมอืมอืม
ร้านตัดผมก็จะมีผ้าอันนี้ ร้านอาหารก็จะมีรัชกาลที่ห้านั่งผัด ผ้ามงคล หายากนะหนูไม่เคยเห็น
เดี๋ยวรอพี่จีเสร็จเราก็ไปพาไปกินที่นั่น
อืม อืม
เออ
เดี๋ยวให้เสร็จก่อนจบ เกือบเสร็จแล้ว
วันนั้นที่พี่ถามอะพัทยาที่เป็นวัดที่เป็นวัดดัง
เออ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  พัทยาเหรอ
พัทยา แต่นี่ค่าเข้า200
อืม
ค่าเข้าไปถ่ายรูป เป็นร้าน รถไฟ เป็นร้านค้า
เพราะผมมันเป็นผมยาวโศกมันไปปล่อยผมยาวได้เลย
โอเค
ไม่เคยไว้ผมยาวได้เลย
ทำไมเขาไม่ยอมรับตรงนั้นวะทองปลอม งงอะ
เขาใช้วิธีบิดคำพูด เขาใช้วิธีบิดเบือนคำพูดแล้วเขาก็ใช้
เขาไม่เข้าใจอะว่าทองมันขึ้นขึ้นลงหนูงงอะ
ใช่
แล้วเมื่อวานเนี่ย เออ
ทองปลอมไปร้านใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่า
มันไม่ได้เอาของจริงมาแล้ว
อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเชื่อ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ไป
ว่าคนมีตังค์
ใช่ค่ะ
คนมีตังค์สามารถจะไม่ขายทองนึกออกไหม
ใส่ของปลอมโดน
หนูก็เคยไปดูเขาแต่หนูก็เคยซื้อเขา
ใส่แล้วทองไม่สูญ
แล้วซื้อเหรอ
ทองตีหัว
ทำไมมัน
พอได้ทองปลอมไปมันตีไม่ตายกลับมาตีซ้ำใหม่
เนี่ยคือมันทองขึ้น เออเราได้เราซื้ออะ
เขาบอกคนซื้อทอง
ไม่ใช่แล้วเขาขายทองไม่ใช่แล้ว แล้วเขาใช้ขายเช่นสร้อยข้อมือทองปี่เซียะใช่ป่ะทองปีปี่เซียะเราก็อยากจะเก็บถูกป่ะ เขาใช้ความมั่นใจตรงนี้ไงในการที่กล้าแล้วย่ามใจที่จะขายของปลอมไง
ปีไม่ได้ซื้อตู้แท้
แต่ มันไม่ใช่พี่หนุ่มก็ถึงบอกว่าเอาความศรัทธาของคนมาเล่น คนเห็นอ่อน
โอนไปเยอะ
ใช่
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาทองปลอม
ถ้าเป็นทองปลอมเนี่ยทองที่ใส่เวลาข้างใช่ไหมขนาดที่เขาบอกว่าพยายามเอามาไม่ได้แล้วนะได้มา100 200ให้แหวนวง300-400นะเออให้เป็นอย่างนี้ไปเลย ก็มีอยู่ร้านไงคะในอยู่ในระยองเราอ่ะ
เขากล้าซื้อให้ เขาแต่ง
ในระยองเรามีร้านหนึ่งนะ
ใช่ใช่
ที่ใส่แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนได้ด้วยนะไม่ใช่ร้านทองเลย
แต่งเติมกันใส่ทองเยอะแยะอยู่คิดว่าทองจริงนะ
แต่เป็นทองปลอม
ร้าน
ใช่ค่ะ
ที่มันแดง
จำพิกัดไม่ได้
ใกล้ตัวเมืองเลยป่ะใจแคบ
ในตัวเมืองค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูให้ดู เปิดไปก็มี
แค่
ร้านทอง
ร้านทอง มัน
เจ้าของ แต่เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนได้กับร้านที่อยู่
หนูก็บอกว่าแต่มันก็เป็นทองหนูเอ้ยไม่ใช่หนูคิดว่า
ไม่ใช่
แต่ว่าปีไม่เชื่อ ไม่ได้เชื่อของก็ต้อง
แต่เขาตั้งใจทำกิจการธุรกิจแบบนั้นเลย
แต่คนก็แห่ไปซื้อเยอะอยู่
ใช่
คนแห่ซื้อเยอะคนก็แห่มาคืนเยอะเนี่ยกางเต็นท์รอเลย
ไม่แต่คนก็ต้องเข้าใจไหมว่ามันกำไรอ่ะมันต้องได้กำไรสิ
จริงอันนี้ไม่ว่าเขานะ
หนูไม่เข้าใจนะเออคนเราอ่ะ
คนเราจะซื้อเขาเราก็ต้องเข้าใจเราซื้ออะไรมา
ของถูกและดีไม่มีในโลก
ของทุกอย่างมันมีราคามันทุกอย่างมันมีราคา
นี่ไง ร้าน
ไม่มีสติโลภ
หนูก็เลือกซื้อ
ร้าน
ใช
คนซื้อ
ทอง
่
common sense ไม่มีก็จบเลยความอยาก
ร้านนี่
วาง
ได้
ทำเฟซอยู่หนูเลยเข้าไปดูแต่งงเฮ้ย
หนูแว่นพี่มีความรู้สึกว่าเขาถูกบ่วนอ่ะเขาถูกจ้างให้ไปป่วนบางคนอ่ะ
มันต้มมันไม่ได้ออกเหลือง
เออแต่เขาก็บอกนะว่าเขา
มันเหมือนที่หนังเคยเล่น
ใช่ใช่หนูพอเขาพูดว่าเออขายได้
ไม่ได้ทองแท้ ค่ะ
แต่ว่าเรารับซื้อหนูก็เลยแปลกใจ
เขาก็บริสุทธิ์นะเขารับคืนอ่ะ
เราขายแค่ร้านเขาต้องไปเปลี่ยนไปวนแค่ในร้านเขาใช่
เออ เขาก็ร้านเขา พอคำว่าร้านเขาหนูก็เลยสงวน
เออ
เอ้ยมันไม่ใช่ทองเต็มนี่หว่า
อ่ะ ที่หนูตาอ่ะร้านจินอาไปซื้อเราซื้อเราไปจะขายร้านเราซื้อจากร้านจินอาเราจะไปขายตั้งงวดเสงเนี้ยไอ้อะไรวะร้านทอง
ค่ะ
ดูหน้าตรงนะ
กี่อันอ่ะ
อ่า
คะ
มันก็ไม่ได้ราคานี้นะต้องไป
โอเค
อ่า
ขายจินอานะคุณต้องเอามาขายเขาคุณจะขายพูดถึงตามหลักชีวิตอ่ะไม่ใช่ว่าซื้อจังหวัดนี้ต้องมาขายจังหวัด
อ่า
ไปขายที่อื่น
จึ๊บ
หนูบอกแม่อะ โดนกระตุกสร้อยหนูถึงไม่ใส่สร้อยกันเลย
เออ เหรอโดนที่ไหน
ก็ที่ว่าที่ร้านเนี่ยแหละค่ะเขาแกล้งมาขอซื้อน้ำเป๊ปซี่
เหรอ เออ
แล้ววันที่ ตำรวจนิคมพัฒนากับตำรวจบ้านฉางประสานการงานกันไงไม่รู้
อืม
ตามมาถึงบ้านรู้บ้านรู้ที่รู้คนเอา
อืม
ตำรวจไม่ยอมจับ
อ้าว
รอจนแบบขึ้นโรงขึ้นศาลจนแบบหนูเบื่อหนูเบื่อมาอากันก็เลยยกเรื่องให้ตำรวจ10 ปีตำรวจจับได้
อืม
แล้วสภาพร่างกายเขาคือเขาอ้วนมากกว่าเดิมแต่เราจำหน้าได้เราชี้เลยว่าเขาคนมายืนชี้
อืม
จำได้แต่ตำรวจไม่ยอมจับหนูก็ไม่เข้าใจเขา
อืม
ไม่เจ๊ตอนหลังอ่ะหลายปีนะ5-6
แล้วลูก
ปีอ่ะเขาจับได้แล้วให้แม่ไปชี้แม่เขาก็ยังจำได้แต่ว่าแม่เขาไม่อยากให้มันเรื่องมันนานมาแล้วเงี้ย
มันเป็น10 ปี จำได้ก็เลยยกเรื่องให้ตำรวจไป เราขึ้นลงขึ้นศาล
เอออันนี้ชัวร์ มูลค่าเพิ่มทุกปี ใส่กากเพชรเหลือๆไปด้วยเออ รับรองเด็ดที่สุดในงานเอากากเพชรมาติด เป็นภูมิแพ้ที่ผมไม่งอกเป็นเหรียญบาทเหรียญ10เออใช่ไม่ขึ้น ใช่ ก็ภูมิมาไงแล้วก็เปลี่ยนเรื่องดูการสระผมเนาะเออ
งานดาว
ต้องดูว่าเราต้องการกินเพื่ออะไร
ให้แม่นะแม่ก็ให้กินนะ
น้องดาน้องดาซื้อน้องดาเอาโปรตีนอาหารเช้ามากิน
โอเค
กินทุกวันปรับฮอร์โมนในร่างกายปรับระบบการเผาผลาญ
ว้าว คือ
กินสามที่ทุกสามตัวหลัก ไฟโตวิทแกะไปเลยนะไม่ต้องคิดว่าสุขภาพเป็นอะไร
ไฟโตวิตไฟเบอรีน
ไฟโตวิทวิตามินไปสามตัวแล้วก็อาหารเช้าทุกวัน
อ่า
ในรูปตรงนี้เขาจะยาวแต่ของเรายาวไม่ได้
แล้วหนูจะรู้เลยว่าหนูสูงแล้วมันจะโอ้มันจะสุขภาพดีจากข้างใน
อันนี้คือเป็นล็อก ของเราพอดี
อายุเรายัง
เดี๋ยวเก็บงานอีก แป๊บเดียว EP ต่อไปไม่มีแล้วนะช่างแว่นตายแล้ววะโอ้ยช่างแดงก็มาชาปนกิจวะ <laughs> บางทีคอนเทนต์ไอ้นี่ก็ไม่โอเคนะ
แต่มันก็น่ากลัวจริงนะแต่ก่อนทองเราอะบาทแค่10,000
จริง
กว่าบาทตอนนี้เจอ40,000 โอ้โหมันแบบไม่กล้าขายกันเลยอ่ะ
โอ้โห
เมื่อวานขึ้นอีกเท่าไหร่ 150
ใช่ใช่
โอ้โหขึ้นทีน่ากลัว
พื้นทีน่ากลัว
กินเลยน้องดาเซตนั้นอ่ะ
แต่หนูจะไปไอ้นี่แหละ
จัดการเลยหนูกินทุกวันแล้วหนูจะรู้กับตัวเองว่าเอ้ยสุขภาพเรามันดีระยะยาว เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวอาหารเช้าที่ให้สารอาหารครบไม่มีตัวแป้งไม่มีอะไรที่จะทำให้เซลล์ในร่างกายเรามันมีปัญหา
น้องดามีซูปราวิตกับไฟโตวิตอยู่แล้ว
หนูอายุ 50แล้วหนูยังไม่มีโรคประจำตัว
น้องดาก็เพิ่มวิตมิล
ถึงคนมีก็สมควรกินแม่จัดชุดนี้ให้แม่กินเลย
ใช่ แม่นะให้กินด้วยให้แม่กินคู่กับ
แม่หนูเนี่ยประจำเลยแม่ขาดไม่ได้เลย
เออดีมาก
แม่
โชคดีที่จัดอะไรให้
ช่ำ
แม่หนู
แล้วแม่กินพี่
ตรงนี้
ไม่แม่
จัดอะไรให้แม่ไม่เคยกิน
เดี๋ยวลูกค้างาน บูคัดมาบ้าน
แม่หนูไม่ได้เลยอ่ะอันนั้นอ่ะโอ้โห
แต่ช่างที่ซอยผมเป็นจะเข้าใจเส้นผม
ขาดไม่ได้เลย
ไฮเฮา
ของลูกค้าอยู่
อ่า
ฮองเฮา
แล้ว
อ่าอ่า
จริงๆ
กาแฟเดือนเขาไม่รู้เท่าไหร่
20,000 ปี
เพราะว่าผมซอยมันใช้การเล่นปลายอะเนาะ
เนี่ย
ใช่ใช่ซอยมุมอืม
นี่เข้าใจเลยลูกเข้าใจ
สวยเลยนะปิ๊ก
อืม
สีถ้ากลางคืนจะสว่างสวยเลยนะ
ใช่ ได้เลยนะสีอะไรนะ สีแสงหมึก
สีนี้ก็ให้ลูกสาวทำให้
ไอ้ อะไรนะ เออ
ได้ลิ้น
อะไรนะเอาปิ่งหงอก
ยาทาลิ้นเด็กอะ
สีแสงหมึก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 
สียาม่วงปากฝาดลิ้น
ยาเออยา
เฮ้ยอันนี้แว่น
<laughs> ฝาดลิ้นเด็ก
นะแว่นอีกอย่างนึงเธอป้ายลิ้นใช่ป่ะแต่เห็นเวลาหมาป่วยเปล่าครับ
เออ โอ้ <laughs> เออก็เอามาทาจริงๆเออ
ที่บ้านหนูทาอยู่นะ วันนั้นมันโดนรถชนไงหนูก็ทาอยู่ แต่มันหายจริงนะ
อ้าวจริง
หายจริงอ่ะ
แต่ป้ายผมไม่ติดนะ
อ้าวเหรอหนูไม่รู้หนูไม่เคยเอาไป
ถ้าผมไม่ได้ ไม่สีต้องได้ระดับต้องเป็นสีประมาณเบอร์8เบอร์7 จึงจะติดื
อ ม
แต่เป็นผมดำอ่ะไม่ติดผมน้ำตาลเข้มไม่ติด
ผมพี่ปิ๊กก็ทำสีอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยจะติด
ไม่มีใครเอายาม่วงมาทาหัวหรอก
โอ้ไม่ได้หรอก
เขาพูดเป็นคอนเทนต์แบบหนุกหนาน
คอนเทนต์เฉย
มีมีมี
นี่ก็จะมาขยายความ
มีจริงมีจริงเอาน้ำยาม่วง มาทำสีผมมี
เอา
เอามาทำไม่ได้เหรอ
ทำได้
เหรอ
เอาแล้วมันจะติดเหรอ
ไม่ติดเหรอ
ติดติดติดแต่ต้องเป็นพื้นสีผม
ติด
ถ้าคนเคยทำสีเหมือนติ๊ดแล้วอะ
ที่อ่ะ
อ่า
ติด
อ๋อโดนฟอกแล้วอะไร
ผมฟอกอืม
ใช่ต้องเป็นพื้นผมอย่างนั้นแล้วก็ที่ใช้น้ำยาม่วงมาใช้เพราะว่าเป็นสมุนไพรมันไม่มีแอมโมเนีย
อ
สงสัยพวกเด็กวัยรุ่นมั้งเคยเห็นแต่
ืม
อ่าใช่ใช่แบบนั้นน่ะได้อยู่
ไอเด็กวัยรุ่นทา
แล้วเวลาล้างก็ออกใช่ไหมคะ
อ่าก็สระไปก็จะค่อยหลุดไป
สระผมก็ออก อ๋อมันติดด้วยเหรอ
ติด
อ๋อ
ทุกอย่างที่เป็นสีถ้าพื้นผมได้ระดับเอามาติดหมด
แต่มันก็แล้วแต่เส้นผม
อ๋อ
อ่า
มีความรู้อีกแล้ว
แต่ถ้าพื้นผมมันไม่ได้ระดับอะอะไรไม่ติดเหมือนฝาผนังสีดำเอาชมพูมาป้ายก็ไม่ติดเอาอะไรมาก็ดำชนะสุด ต้องเอาดำออกก่อน
เอาดำออกก่อน
ของพี่คือเหลือบ
ฝั่งเนี้ยดื้อดื้อ
เหลือบหลายสีอยู่
มันจะเป็นธรรมดา
โอ
ใน
้
มันจะมีอันที่ตามใจได้อีกอัน
ความเหลือบ
อ่าอ่าอ่าเพราะผมคนเราขมับสองข้างจะไม่เหมือนกันแต่ต้องซอยให้
ไม่ตามใจ ใช่ใช่
balance
มีอยู่ช่วงหนึ่งไปใช้โอเคเอลเวอร์อะ
เมื่อวานก็เพิ่งพูดกับพี่กุ้งไป
จะได้ตี
หัวผมดื้ออยู่ข้างหนึ่ง
อ่า
ดื้อข้างหนึ่งไม่ดื้อข้างหนึ่ง
ดื้อหนเดียวแค่นั้นเหรอจำจัง
แล้วเราก็ชอบมาพามาข้างดื้อๆเนี่ย เพราะว่าแม่เราพาแสกมาข้างนี้ตั้งแต่เล็ก
ที่จริงแล้วปกติเลยก็แสกเขาเรียกอะไรนะแสกไปซ้ายไปซ้ายเนาะ
หนูเห็นคลิปอาทิตย์มันหลายเดือนยัง
แล้วตอนหลังมาแบบถักเปียเก็บ
นะ
หลายเดือนยังที่มันมา
ตัดเหล็กไง
อ๋อมันเข้าหน้าเข้าตา
ก็เลยก้มเราต้องก้ม
คลิปล่าสุดอะ
อืม
อันนี้เราก็คือทำเผื่อไว้ใส่ที่คาดผมได้อะไร
เห็นลงใน YouTube อะ
ไม่รู้อ่ะ
ของพี่ของพี่ติดปีหนึ่งไม่รู้กี่สี
นึกอยากมาก็มา
แต่สวยอะ
เออ
บางทีถามแม่นี่เครียดเครียดอยากมาก็เล่มหน่อยเดียวหายแล้ว
อืม
หายเครียดเลยอืม
คือพอพี่ติ๊กเขาเครียดแล้วเขาคิดอะไรมันตื้อๆอ่ะ
คิดถึงช่าง
เขามาตัดผมเออให้ flow ให้แบบสมองมัน flow เออ
คนเรามีความสุขไม่เหมือนกันนะ
แล้วไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวมีหลายคนที่พูดแบบเดียวกับพี่ติ๊ดที่แบบว่า
อ่า
รู้สึกไม่โอเคเลยมาตัดผมอืม ให้มันดูโล่งๆให้ มันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาแต่เขาบอกว่าเขาทำแล้วมันดีจริง
ดี
มันได้รับสิ่งดีๆ
เออ เออไม่รู้เหมือนกันเขาบอกเขาโอเค
ใช่
มันทำให้ใจฟู
เอาจริง
เอาจริงๆนะชีวิตเราเนี่ยไปทำอะไรแล้วให้มันมีความสุขอ่ะมันจะมีแต่เรื่องดีๆ
มีความสุข มีความสุข
<laughs> อ่าอ่า
เข้ามานะ อย่าไปอยู่กับเรื่องเครียดมัน
ถูกต้องนะคะ
ๆนาติ๊ดไม่เคยอยู่แต่ความสุข
เออ
อ่าเรียบร้อยเสร็จ พี่ติด
เช้ามาเราต้องปล่อยพลังความสุข
หนูเจอป้าตี
<laughs> เช้าเช้ามาก็ปล่อยพลังหากันอยู่เลย
ไหน ไหนแผนกล้องอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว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 นะครับนี่วันนี้มาเก็บทรงแล้วก็มาเติมสี
ค่ะ เก็บทรงนะคะวันนี้เติมสีสวยมากเลยค่ะโหสีแบบ
อ่า อื ม
อย่าถามนะคะว่าสีอะไรมาถามช่างร้านทรงไหนเลยค่ะ
เออ เออเพราะว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ สีไม่ซ้ำ
มาถึงถามว่าจะเอาทรงไหนเนี่ยเอ้ยทำตรงไหนให้เขาบอกแล้วแต่ช่างโอเคตามนั้น
สีไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
สีไม่ค้ำจำสูตรไม่ได้แต่ช่างอะเขาจำได้ สวยไหมคะ
นี่ก็จะได้ลุคสไตล์นี้ไปนะครับทุกคนนี
นี่่50 บวกไม่สะดวกแกนะจ๊ะ พบกันที่พนานิคมค่ะ
นี่แผ่นกล้องเลยทุกคนนี่ <laughs>
ฝากแบรนด์ด้วยนะคะเมื่อคิดถึงกิฟฟรีนะคะคิดถึงติ๊บได้นะคะทักหาได้เลยจ้ะ
โอเค
<laughs>
นะข้างหลังทุยมากอันนี้คือขึ้นแบตเตอเลี่ยนเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นคนหัวสวยอยู่แล้วแม่รักเนี่ยคนเนี้ยแม่รักจ้ะ
สวยเนาะสวยมากสวยมาก รัก เนอะ
รักอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs>
รักอยู่คนเดียว <laughs> เขาบอกคนหัวสวยก็จะอุ้มอยู่ใช่ไหมแล้วคนไหนหัวแบนๆนี่แสดงว่าเขาไม่รักแล้วเขาให้นอน
เนี่ย เขาไม่ได้มีเวลา <laughs> เขาไม่มีเวลา
มันร้องวางไม่ได้
<laughs> เออถ้าจะใช่
แสดงว่าดื้อนะเนี่ย
ถ้าจะจริง ร้องวางไม่ได้
โอเค บรรยากาศในร้านนะครับทุกคนสวัสดีครับ
คือคืนนะคะ วันไหนอารมณ์เบื่อเบื่อเครียดๆก็ติดต่อมาที่ร้านทรงไหนนะคะน้องๆน่ารักมาก
มาหายเครียด <laughs> เดี๋ยวจะ entertain ให้ <laughs> โอเคขอบคุณนะคร
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นลุค finish look เรียบร้อยแล้วนะครับของน้องเล็กนะครับนี่ทรงที่บีฟกันมาก็จะเป็น wolf cut สั้นนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ ซอยแล้วก็เป่าแล้วก็เสยนะครับก็จะงุ้มงุ้มงุ้มเข้าทุกช่อเลยนะครับข้างหลังก็จะเนี่ยฮะความทุย ชั้น layer ของทรงข้างหลังก็จะเป็นรากไทรนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของ wolf cut ก็คือตรงนี้ผมจะทุยแล้วก็คือปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาเลยเพราะว่าเดิมผมน้องเล็กก็คือเป็นคนผมหยักโศกอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับที่ค่อนข้างมีปัญหาก็คือฝั่งนี้จะสวอนและหยิกไม่เข้าเพื่อนมากเลยช่างแว่นก็จะ cutting ให้ตรงนี้งุ้มเข้าส่วนตรงนี้ถ้ายิ่งยาวตรงนี้จะบินออกนะครับช่างแว่นก็ตัดสินใจก็คือ cutting ให้อยู่ประมาณนี้อันนี้คือรักษา ระยะความยาวที่ยังคงเป็น wolf cut สั้นนะครับทุกคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็ใช้ชีวิตง่ายตอบโจทย์แล้วก็เปลี่ยนลุคดูเปรี้ยวดูหวานดูครบทุกรสเลยนะครับทุกคนนี่ อันนี้ถ้าอยากมัดก็ยังคงมัดได้อยู่ <laughs> เห็นไหมนี่ด้านข้างตรงนี้ก็จะลงมาปิดกรอบตรงนี้ก็จะเป็นสวอนลงมารับตรงนี้เลยนี่เห็นไหมหน้าหวานเลยข้างหลังก็คือเนี่ยพอถ้าเราเป่าเราเสยปุ๊บตรงนี้ก็เป็นพุ่มเนี่ยดันขึ้นมาสวยมากเลยทุกคนอันนี้ไม่ได้ดัดนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
nature ผมของน้องเล็กเขาเลยนะครับทุกคนสวย มีน้ำหนักตอนมาจะบอกว่าเสียมากอันนี้คือเราบำรุงไปแล้วก็คือโอเคผมเรียงเส้นเนี่ยแล้วก็ดูละมุนขึ้นเลยเนาะ
ค่ะ
ดูเรียงเส้นนะเนี่ยดูเงาดูโอเคเลย
ค่ะ ดูเป็นทรง
โอ้
ดูผมไม่แฟบ
ใช่ที่น้องเล็กก็ไปบำรุงเองไม่ต้องเข้าร้านไม่ต้องอะไรก็คือซื้อตัวทรีทเมนต์มาทำเองเนาะอาทิตย์สัก3 ครั้งก็พอ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เราก็ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดเลยพอ
อืม
cutting ของช่างแว่นก็คือจะ balance ทรงซ้ายขวาอะไรก็คือได้หมดเลย ที่อยากให้น้องเล็กคุยกับ กล้องนิดนึงเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เรา cutting ไปครับ
โอ้โฮถูกใจมากเลยค่ะช่างแว่นแบบจัดผมปรับเซียนของเล็กได้มากเลยนะคะแล้วก็ได้ทรงสวยถูกใจได้ทุกสไตล์ที่เราต้องการเลยค่ะถูกใจมากๆเลยนะคะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
ยังไงเดี๋ยวช่างแว่นจะขึ้นช่องของ น้องเล็กไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นช่องเกษตรนะครับ
อ๋อ
ก็จะเกี่ยวกับพวกเคมีพวกรถอะไรพวกนี้เนาะ
จะใช
แล้วเดี๋ยว่เราขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ โอเค นี่สองคนเสร็จเรียบร้อยครับสองคนพี่น้องครับผม
ค่ะร้านทรง
น่ารักมาก
นี่ค่ะร้านทรงไหนเราได้ทรงนี้นะคะชอบทักทายมานะ
ทรงนี้ที่ทรงไหนเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
โอเค
่
โอ้น่ารักมาก
สวยถูกใจ
ไหนหันหลังสะบัดแล้วก็หันกลับมาโอเค
นี่ค่ะ ของเล็กจะเป็นมุกคัดข้างหลังเลยนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ โอเคพี่ดาหันแล้วสะบัดสะบัดแล้วเสยให้กล้องหน่อยโอเค
ถูกใจเลยค่ะ
อืม
ใครจะไปรู้ว่าอยู่ในเกณฑ์50 บวกเนี่ยถ้าไม่บอกคือไม่รู้เลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
ส่วนฝั่งนี้ยัง40อยู่นะครับทุกคน
ค่ะ
เราอะคิดว่าเขาเป็นรุ่นน้อง เรียกน้องเล็กน้องเล็กอยู่ตลอดที่ไหนได้ก็เป็นรุ่นพี่ แต่ยังดูสดใสดูเด็กน้อยอยู่เลย
อืมค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะที่จัด
ขอบคุณค่
ครับ
ทรงผมน่ารักน่ารักให้นะคะ
ะ
ครับผมเช่นกันครับ